สถานการณ์ที่นั่นทุกคนดูมีความสุขที่เห็นสงครามกำลังจะจบ แล้วเยอรมันก็ไม่มีใจจะสู้ พวกเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะจบสิ้น เราเคยพูดว่าเยอรมันที่ดีคือเยอรมันที่ตายแล้ว แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเราคิดผิดไป เราเคยคิดว่าชาวเยอรมันเป็นคนที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก แต่เมื่อสงครามดำเนินไปเราพบว่าความชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ใช่คนเยอรมัน ทหารพวกนั้นหลายคนผมเคยคิดอยู่บ่อยครั้ง พวกเขากับผมอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เราอาจมีนิสัยที่ใกล้เคียงกัน แต่พวกเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขา และผมก็ทำหน้าที่ของผม ตอนที่เก้า ทำไมเราต้องรบ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมืองทาเลม ประเทศเยอรมนี เสียงเพลงจากไวโอลินดังขึ้น ท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองทาเลมที่อยู่ทางด้านหลัง ประชาชนชาวเยอรมันหลายคนเดินไปเดินมาอย่างขวักไขว่ พวกเขากำลังช่วยกันเก็บซากเมืองที่ถูกทำลาย ทหารสัมพันธมิตรได้บุกมาถึงที่นี่กันแล้ว และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะ กองทัพเยอรมันล่าถอยและพวกเขาสามารถเข้ายึดเมืองเอาไว้ได้ หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ สเตอร์เซลเบิร์ก เยอรมนี หลังจากที่ถูกถอนออกจากเมืองฮาเกนนาว กองร้อยอีซี่เนี่ยก็ได้ถูกส่งมาที่เมืองสเตอร์เซลเบิร์ก ยิ่งเวลาผ่านไปนานเข้า สัมพันธมิตรเนี่ยก็เริ่มบุกเข้ามาในประเทศเยอรมันได้มากยิ่งขึ้น โดยในระหว่างทางเมื่อไปถึงเมืองไหนเหล่านายทหารเนี่ยก็พยายามที่จะขนของมีค่าส่งกลับไปที่บ้าน ซึ่งการหยุดพักในแต่ละเมืองเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีศูนย์บัญชาการใช่ไหมล่ะครับ และพวกเขาเนี่ยก็มักจะเลือกบ้านหลังใหญ่ๆของคนรวยๆเป็นที่ทำการ และบ้านหลังใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยมันก็มักจะมีของมีค่าอยู่นั่นเอง ก็พวกเครื่องเงินเครื่องทองเชิงเทียนที่ทำจากเงินไปจนถึงชุดมีดซ่อมที่ทำมาจากเงินแท้ๆนะครับนายทหารเนี่ยจะมาถึงก่อนนะ ส่วนพวกที่มาทีหลังอย่างพลทหารเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีทางได้ของพวกนี้อย่างแน่นอน ถามว่าประชาชนชาวเยอรมันเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไหมก็ต้องขอบอกเลยว่าแน่นอนว่าต้องเดือดร้อนนะครับ ไหนจะภัยสงครามไหนจะภัยเศรษฐกิจไหนจะโดนทหารมาขโมยของอีก สงครามนั้นคนมีอำนาจเนี่ยไม่ค่อยจะเดือดร้อนกันหรอกนะครับ ก็มีแต่ประชาชนนี่แหละที่ต้องมารับเคราะห์แทนส่วนความรู้สึกของพวกทหารพวกเขาก็ไม่อยากจะรบกันอีกต่อไปแล้วนะครับ สงครามเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป แล้วเราเนี่ยจะได้กลับบ้านกันสักที แต่พวกทหารทดแทนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อยากจะออกไปรบเหลือเกิน เมื่อไหร่เราจะได้โดดร่มลงไปรบในเบอร์ลินกันนะ ฉันอยากจะยิงพวกเยอรมันใจจะขาดแล้ว พลทหารเพอร์คอนตี้ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็โมโหขึ้นมาในทันที อยากไปรบงั้นเหรอไอ้หน่วยทดแทนใหม่เอ้ยนายจะไปรู้อะไรวะรู้ไหมวันนี้คือส่วนที่ดีที่สุดของสงครามแล้วฉันได้กินอาหารร้อนๆอาบน้ำอุ่นๆได้นอนเตียงนุ่มๆฉันมีกระดาษเช็ดก้นที่เป็นกระดาษเช็ดก้นจริงๆด้วยต่างจากตอนที่ไปรบนอกจากจะเสี่ยงตายในทุกวินาทีแล้วความเป็นอยู่ก็แย่กว่านี้มากฉันน่ะไม่ได้กลับบ้านมาจะสองปีแล้วเพราะไอ้สงครามเฮงซวยนี่เพราะฉะนั้นแกอย่าพูดขึ้นมาอีกนะว่าอยากออกไปรบนะซึ่งทหารใหม่เมื่อโดนด่าก็ซึมไปเลยนะครับ หลังจากนั้นในวันต่อมาผู้กองนิกสันเนี่ยก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวกับผู้พันวินเทอร์สว่าประธานาธิบดีรูสเวลต์ได้เสียชีวิตลงแล้วและประธานาธิบดีคนต่อไปก็คือแฮร์รี่เอสทรูแมนเจ้าของคำสั่งระเบิดนิวเคลียร์ในตำนานที่ยิงใส่ญี่ปุ่นอย่างลิตเติ้ลบอยและก็แฟตแมนนั่นเองนะครับและถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนประธานาธิบดีอย่างกระทันหันแต่การบุกเยอรมันเนี่ยก็ยังคงต้องทำต่อไปและในวันต่อมาอีกครั้งพลทหารวีนอมเนี่ยก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าทหารเยอรมันจำนวนกว่า สามแสน คนได้ยอมแพ้แล้วครับและเราจะต้องเคลื่อนพลบุกเข้าไปอีกในครึ่งชั่วโมงนั่นทำให้ในเวลาต่อมาเหล่าทหารเนี่ยก็ได้ออกเดินทางกันต่อนะครับผู้กองนิกสันเนี่ยได้รับจดหมายจากเมียโดยใจความนั้นบอกว่าเขาถูกเมียฟ้องหย่าและทรัพย์สินทั้งหมดรวมไปถึงลูกและก็หมาเนี่ยเธอจะเอาไปด้วยนั่นทำให้ผู้กองนิกสันเนี่ยก็โมโหขึ้นมามากๆเลยนะครับการเดินทางของเหล่าทหารเนี่ยก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นเลยนะพวกเขาเนี่ยร้องเพลงไปด้วยอย่างเฮฮาคุยกันอย่างสนุกสนานราวกับการมาเที่ยวพักผ่อนก็ไม่ปานพลทหารลิปคอตเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าอีกหน่อยเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะเวฟก่อนอื่นถ้าฉันกลับไปฉันจะไปทำงานขับแท็กซี่ที่ท่าเรือเหมือนเดิมทำเงินกับไอ้พวกกะลาสีที่เพิ่งกลับมาบ้านและจากนั้นจะหาสาวยิวสวยๆหน้าอกเบิ่มๆแล้วก็แต่งงานกับเธอจากนั้นฉันจะซื้อบ้านหลังใหญ่ไว้ให้ลิปก๊อตน้อยทั้งหลายได้วิ่งเล่นกันแล้วนายล่ะเว็บนายจะทำอะไรพลทหารเว็บสเตอร์บอกว่าฉันจะกลับไปเรียนให้จบนะเรียนวรรณคดีที่ฮาร์วาร์ดซึ่งพวกทหารหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะวางแผนกันแล้วนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเดินทางมาถึงเมืองที่เป็นจุดพักเหล่าทหารเนี่ยก็ได้ทำการบุกเข้าไปในบ้านของประชาชนบอกให้พวกเขาออกไปก่อนเราขอใช้ที่นี่เป็นที่พักและก็ศูนย์บัญชาการชั่วคราวซึ่งประชาชนชาวเยอรมันเนี่ยก็ไม่ยอมหรอกนะครับแต่ด้วยความที่ทหารนั้นมีอาวุธและก็มีจำนวนมากมายเหลือเกินสุดท้ายพวกเขาก็ต้องออกไปจากบ้านของตัวเองแต่โดยดีและหลังจากนั้นเมื่อเดินทางต่อมาอีกเรื่อยๆยิ่งเข้าใกล้เมืองที่เป็นจุดสำคัญมากเท่าไหร่พวกเขาก็ได้เห็นทหารเยอรมันจำนวนมากที่ยอมแพ้เหล่าผู้ชนะเนี่ยเดินทางเข้าเมืองในขณะที่ผู้แพ้กำลังเดินออกไปจากเมืองมีการตะโกนด่ากันด้วยนะครับพลทหารเว็บสเตอร์เนี่ยก็ตะโกนด่าพวกทหารเยอรมันอย่างเคียดแค้นไอ้เยอรมันอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ฟาสซิสนั่นนู่นนี่ทำไมกูต้องเดินทางมาครึ่งโลกเพื่อที่จะมารบกับมึงด้วยวะไอ้พวกรับใช้สวะให้กูเสียเวลาชีวิตไปเพื่ออะไรให้กูมาทำบ้าอะไรที่นี่กันวะฮะ ซึ่งผมว่านี่ก็เป็นความรู้สึกของทหารหลายๆคนนะครับแทนที่จะได้เอาเวลาไปสร้างครอบครัวมีลูกมีหลานทำในสิ่งที่อยากจะทำแต่ต้องมาเสียเวลาชีวิตเพราะไอ้สงครามบ้านี่ไหนจะหลายคนที่ตายไปทำไมพวกเขาจะต้องมาตายในที่แบบนี้ด้วยความเกลียดแค้นนี้ถูกส่งออกไปเป็นคำด่าทอซึ่งในตอนนี้ก็ไม่มีเพื่อนทหารหรือนายทหารคนไหนออกมาห้ามพลทหารเว็บสเตอร์เลยนะครับ และหลังจากนั้นเมื่อเดินทางต่อมาอีกเรื่อยๆในที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้มาถึงที่เมืองแห่งหนึ่งซึ่งคาดว่านี่ก็น่าจะเป็นเมืองระหว่างทางของจุดหมายเหมือนเดิมนะครับทันทีที่มาถึงผู้พันวินเทอร์สเนี่ยก็ได้สั่งการให้ทหารออกไปเดินลาดตระเวนรอบๆตัวเมืองในทันทีเพราะยิ่งเราอยู่ใกล้เบอร์ลินมากเท่าไหร่ความปลอดภัยเนี่ยก็ยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆพวกทหารเยอรมันที่ยังไม่ยอมแพ้เนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้หน่วยลาดตระเวนจากหมวดที่หนึ่งของกองร้อยอีซี่เนี่ยจะต้องมาเดินลาดตระเวนพวกเขาเดินผ่านป่าต้นสนที่มีลักษณะคล้ายๆป่าที่อยู่ในบาสโตนถ้ามีหิมะเนี่ยก็ใช่เลยนะครับและในช่วงเวลาเดียวกันนี้ที่ตัวเมืองพวกเหล่านายทหารเนี่ยก็ได้เข้าบ้านของประชาชนเหมือนอย่างที่เคยทำแล้วก็กวาดของมีค่าไปด้วยนะครับผู้กองนิกสันได้เข้ามาในบ้านหลังหนึ่งและดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านของคนรวยแต่เขาก็ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนะครับอยู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาท่าทีของเธอเนี่ยไม่ได้ดูกลัวผู้กองนิกสันด้วยซ้ำแถมยังดูโกรธแค้นเป็นอย่างมากทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันนะครับได้แต่ยืนมองหน้ากันอยู่แบบนั้นและตัดกลับมาที่หน่วยลาดตระเวนพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางต่อมาเรื่อยๆนะครับจนพวกเขาเนี่ยได้เดินมาถึงจุดจุดหนึ่งของป่าพวกเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าทำไมตอนนี้เนี่ยมันเงียบจังวะเงียบจนน่ากลัวผิดปกติทั้งหน่วยเนี่ยหยุดนิ่งแล้วก็พยายามมองสอดส่องสายตาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ปืนในมือเนี่ยก็พร้อมไม่แน่ว่าเราอาจจะถูกซุ่มโจมตีก็เป็นได้พวกเขาเนี่ยได้เดินต่อไปอย่างเบาเท้าและในที่สุดแล้วเมื่อพ้นเขตป่าออกมาได้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ทำให้พวกเขาต้องตกตะลึง พลทหารเพอร์คอนตี้เนี่ยรีบวิ่งกลับไปที่เมืองในทันทีเพื่อที่จะรายงานเรื่องนี้ให้กับผู้พันทราบซึ่งผู้พันวินเทอร์สเนี่ยก็ถามว่าไปเจออะไรมาแฟรงค์ค่อยๆพูดก็ได้พลทหารเพอร์คอนตี้เนี่ยก็พูดมาทั้งๆที่เหนื่อยอยู่แบบนั้นเลยนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผู้พันน่ะจะต้องมาดู ซึ่งในเวลาต่อมาเหล่านายทหารเนี่ยก็ได้รีบนั่งรถไปที่นั่นในทันทีโดยที่มีพลทหารเพอร์คอนตี้เป็นคนบอกทางและในทันทีที่มาถึงยังไม่ทันได้เข้าไปเลยนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะคล้ายๆกับคอกสัตว์แต่สิ่งที่ถูกขังอยู่ในนั้นกลับเป็นมนุษย์พวกเขาเนี่ยสวมชุดลายทางแล้วก็ดูอ่อนแรงเป็นอย่างมากบางคนเนี่ยก็นอนตายไร้ลมหายใจอยู่ตรงนั้นกลิ่นที่ส่งออกมาเนี่ยก็ทำให้ทหารหลายคนต้องเอามือกุมจมูกกันเลยทีเดียวคลิปนี้น่าจะติดเหลืองผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆผู้พันวินเทอร์สั่งการให้ทหารเปิดประตูก่อนที่ทหารที่มาด้วยทั้งหมดเนี่ยจะเดินเข้าไปในที่แห่งนั้น ผู้คนในชุดลายทางเนี่ยก็ได้แต่มองพวกเขาอย่างสงสัยนะครับมือของพวกเขาได้มาจับที่แขนของผู้พันวินเทอร์สน้ำตานั้นก็หลั่งรินออกมาด้วยความดีใจในที่สุดแล้วทหารของสัมพันธมิตรก็มาถึงที่นี่สักทีจ่าลิปตันได้สั่งการทหารไปคนพวกนี้ต้องการการดูแลให้น้ำกับอาหารที่พวกเรามีหาผ้าห่มมาด้วยนะเร็วเข้าทุกคนไปช่วยกันและยิ่งเดินเข้าไปมากเท่าไหร่ผู้คนในชุดลายทางเนี่ยก็ยิ่งออกมามากขึ้นเท่านั้นพวกเขาดูสูบผอมราวกับครึ่งผีครึ่งคนก็ไม่ปานชายคนหนึ่งเนี่ยพยายามเข้ามาคุยกับจ่าแกรนพร้อมกับอุ้มร่างของชายแก่คนหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่พวกเขาเข้ามากอดรวมไปถึงหอมแก้มเหล่าทหารอย่างยินดีพลทหารลิปกอตได้แปลคำพูดของคนในชุดลายทางเขาบอกว่าทหารยามออกไปจากที่นี่เมื่อเช้านี้ครับพวกมันเผากระท่อมบางหลังก่อนที่จะออกไปพร้อมกับนักโทษทั้งเป็นนักโทษบางคนพยายามขัดขืนแต่ก็ถูกฆ่าพวกมันไม่มีกระสุนพอสำหรับนักโทษทุกคนก็เลยต้องเผากระท่อมทิ้งเพื่อฆ่าเท่าที่จะทำได้ผู้พันวินเทอร์สบอกว่าถามเขาสิว่าที่นี่น่ะมันคืออะไรและทำไมพวกเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่ซึ่งนักโทษคนนี้เนี่ยก็บอกว่านี่เป็นค่ายแรงงานทหารเยอรมันจับพวกเรามาขังไว้และใช้แรงงานคนที่อยู่ที่นี่บางคนก็เป็นหมอนักดนตรีปัญญาชนคนธรรมดาและคำสุดท้ายเขาบอกว่าจูเดนหรือยิวนั่นเองนะครับ พลทหารลิปกอตเนี่ยก็ดูจะสะเทือนใจเป็นอย่างมากเพราะตัวเขาเองก็เป็นยิวเหมือนกันพลทหารลิปกอตเนี่ยบอกผู้พันว่าพวกเขาเป็นยิวครับผู้พัน ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับแต่ว่าในบริบทของหนังในช่วงเวลานั้นเหล่าทหารสัมพันธมิตรเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักค่ายแบบนี้นะครับและผมก็ให้เห็นภาพมากไม่ได้ด้วยมันเหมือนจริงซะจนกลัวคลิปติดเหลืองกันเลยทีเดียวสิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันมันช่างโหดร้ายซะเหลือเกินและนอกจากนี้นะครับนักโทษคนนี้เนี่ยยังบอกด้วยว่าค่ายของผู้หญิงเนี่ยอยู่ห่างออกไปเพียงแค่ไม่กี่ไมล์เท่านั้นเองพวกคุณเดินไปทางนั้นเดี๋ยวพวกคุณก็เจอ และหลังจากนั้นในเวลาต่อมาพวกเหล่าทหารเนี่ยก็ได้กลับมาที่เมืองนะครับพวกเขาได้ขนเสบียงอาหารและน้ำไปให้กับคนยิวที่อยู่ในค่ายรวมไปถึงการเอาอาหารของพลเรือนในเมืองไปด้วยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าคนในเมืองนั้นไม่อยากจะยอมง่ายๆพ่อค้าขนมปังคนนี้เนี่ยเขาตะโกนด่าทหารทุกนายที่เอาของเข้าไปซึ่งนี่ก็ทำให้พลทหารเว็บสเตอร์เนี่ยโมโหถึงกับต้องควักปืนขึ้นมาขู่เลยทีเดียวนะครับฉันบอกให้หุบปากไงว่าไอ้นาซีซึ่งพ่อค้าขนมปังเนี่ยก็บอกว่าไม่นะผมไม่ใช่นาซีพลทหารเว็บสเตอร์เนี่ยก็บอกว่างั้นเหรอแกไม่ใช่นาซีสินะไอ้สารเลวเอ้ยแล้วมนุษย์ล่ะแกเป็นมนุษย์หรือเปล่าหรือแกจะบอกว่าแกไม่เคยได้กลิ่นจากค่ายนั้นเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่ ซึ่งพ่อค้าขนมปังเนี่ยก็เงียบไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเหล่าทหารเนี่ยก็ได้เอาอาหารมาแจกให้กับคนยิวที่อยู่ในค่ายและในตอนนี้ผู้พันซิงค์เนี่ยก็ได้มาที่นี่กันแล้วพร้อมกับนายทหารคนหนึ่งที่เป็นหมอหมอเนี่ยได้บอกผู้พันวินเทอร์สว่าเราต้องเลิกให้อาหารกับพวกเขาก่อนนะครับผมรู้ว่าพวกเขาหิวแต่ถ้าเราให้อาหารมากและก็เร็วเกินไปพวกเขาจะตายเราต้องให้พวกเขาอยู่ในค่ายต่อไปก่อนจนกว่าเราจะหาที่อยู่ใหม่ในเมืองให้ได้ไม่งั้นพวกเขาจะกระจายหายไปครับเราต้องให้ศูนย์แพทย์เข้ามาก่อนเราจะได้ควบคุมอาหารและให้การช่วยเหลือทางการแพทย์กับพวกเขาผู้พันซิงค์บอกว่าผมก็ไม่อยากจะทำแบบนี้นะแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกไปจัดการซะซึ่งหลังจากนั้นพลทหารลิปก็อตเนี่ยก็ได้ประกาศเรื่องนี้บอกกับคนยิวไปนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าพวกคนยิวนั้นจะต้องโวยวายแต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับและหลังจากนั้นในเวลากลางคืนของวันเดียวกันผู้พันวินเทอร์สเนี่ยก็ได้รับข่าวมาว่าทหารสัมพันธมิตรเนี่ยพบค่ายแบบนี้เป็นจำนวนมากพวกทหารรัสเซียเจอค่ายที่แย่กว่าเราได้ยินมาว่าใหญ่กว่าที่เราเจอเป็นสิบเท่ามีห้องประหารและเตาเผาขนาดใหญ่ด้วยผู้กองนิกส์บอกว่าพระเจ้าพวกชาวบ้านนะอ้างว่าไม่เคยมีใครรู้ว่ามีค่ายพวกเขาว่าเราพูดเกินไปผู้พันวินเทอร์สเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นเหรองั้นพรุ่งนี้พวกเขาก็จะได้รู้มากขึ้นนายพลเทเลอร์ประกาศกฎอัยการศึกแล้วเขาสั่งให้คนเยอรมันทั้งเมืองอายุตั้งแต่สิบสี่ถึงแปดสิบปีมาฝังศพคนยิวทหารยานเกราะหน่วยที่สิบจะเป็นคนควบคุมดูแลส่วนพวกเราจะออกเดินทางไปที่เมืองทาเลม และหลังจากนั้นในวันต่อมาเหล่าทหารเนี่ยก็ได้เกณฑ์พลเรือนชาวเยอรมันมาที่ค่ายแรงงานเพื่อที่จะให้พวกเขาฝังศพคนยิวที่ตายอยู่ในค่ายบางคนเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้มันโหดร้ายพลเรือนไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยพวกทหารต่างหากที่เป็นคนทำแต่ก็นั่นแหละนะครับในสถานการณ์ที่อยู่ในช่วงสงครามแบบนี้ผู้แพ้เนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำเรื่องแบบนี้ก็ตามนะครับ และตัดกลับมาที่เมืองทาเลมในตอนเริ่มผู้กองนิกสันเนี่ยได้บอกกับพวกทหารว่าตอนนี้ฮิตเลอร์ตายแล้วนะเขายิงตัวตายในเบอร์ลินน่ะแต่ว่าสงครามก็ยังไม่จบหรอกเราต้องบุกเข้าไปต่อพลทหารเว็บสเตอร์บอกว่าทำไมถึงยังไม่จบล่ะครับหมอนั่นเนี่ยก็ตายไปแล้วเขาน่าจะยิงตัวตายไปตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนแล้วนะเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากที่นี่ ในเดือนต่อๆมากองทัพสัมพันธมิตรพบค่ายเฉลยศึกค่ายกักกันค่ายมรณะมากมายค่ายเหล่านี้เป็นผลลัพธ์ของมาตรการสุดท้ายเกี่ยวกับปัญหาชาวยิวระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ชนกลุ่มน้อยกว่า ห้า ล้านคนและชาวยิวกว่าอีก หก ล้านคนพวกเขาถูกฆ่าหลายคนถูกสังหารในค่าย